สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาคุยเรื่องที่หลายคนอาจสงสัยหรือเคยถามตัวเองนั่นคือทำไมคนขยันถึงรวยน้อยกว่าคนที่รู้จักพักผ่อน ฟังดูย้อนแย้งใช่ไหมครับ แต่จริงๆ มีแนวคิดน่าสนใจซ่อนอยู่ เรียกว่าผลิตภาพที่อิงกับการพักผ่อน ซึ่งเศรษฐีหลายคนใช้กัน วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กัน ก่อนอื่นมาเข้าใจก่อนว่า ความขยันของคนส่วนใหญ่คืออะไร หลายคนมองว่า การทำงานหนักล่วงเวลาไม่หยุดหย่อนคือความขยัน แต่จริง ๆ แล้วความขยันแบบนั้นอาจไม่ใช่สูตรสำเร็จของความร่ำรวยเสมอไป ลองคิดดูว่า ถ้าเราทำงานหนักตลอดเวลาโดยไม่พัก สิ่งที่จะเกิดคืออะไร ร่างกายจะเหนื่อยล้า สมองจะตื้อ ความคิดสร้างสรรค์จะลดลง และที่สำคัญที่สุด เราอาจหมดไฟ ซึ่งอาการหมดไฟนี่แหละ คือตัวการสำคัญที่ทำให้เราทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ และส่งผลเสียต่อความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน หรือธุรกิจของเราในทางกลับกัน คนที่รู้จักพักผ่อน คือคนที่เข้า